อิ่มจบครบความอร่อยในหม้อเดียวค่ะ นี่โอ้โหสวยมากเลยค่ะ ข้าวสวยมากเลย นี่เม็ดใครเม็ดมันเลยนะคะ นี่อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับข้าวมันไก่อะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ นี่เลยกันจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวอบเบคอน เบคอนค่ะ นี่เตรียมมานะคะ เบคอนหลากหลายยี่ห้อให้เลือกซื้อเลยหลากหลายราคาแล้วแต่จะจัดมาเลยจ้า นี่เลยนะคะ ของการจัดมาประมาณ 3 ขีดนะคะ ค่ะการก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ ชิ้นไม่ใหญ่มาก นี่จะเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวสารค่ะ ข้าวปกติของเรานี่แหละค่ะ การซาวไว้เรียบร้อยละการจะใช้ข้าว 2 ถ้วย 1 ถ้วยจะมี 250 กรัม เครื่องหอมที่กันจะใส่นะคะ ก็จะมีขิงค่ะ ฝานบางๆนะคะ รากผักชีค่ะ กระเทียมโขกนะคะ กระเทียมไทยค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ เอาไว้ตกแต่งหน้า วัตถุดิบน้อยมากๆนะคะ รับรองค่ะ หอมอบอวนทั้งหม้อแน่นอนจ้า ไปค่ะ ไปลงมือทำกันค่ะ นี่ เบคอนนะคะ เนื่องจากมันเขาเยอะ การจะเอามาเจียวค่ะ เจียวเลยค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ บอกเลยค่ะ เมนูนี้สาวกเบคอนห้ามพลาดจ้า <laughs> บอกตัวเองด้วย อร่อยเนาะเบคอนเป็นอะไรที่อร่อยดีอะ ไม่ต้องคนมากนะคะ ไม่ต้องขยับเขามากเนี่ยใส่ไปตอนแรกปุ๊บเขาก็ยังเป็นติดติดติดอยู่ พอสักพักหนึ่งความร้อนนะคะเขารีดน้ำมันออกนะคะ นี่เขาก็จะกระจายตัวออกแบบนี้ ถ้าเกิดเราไปคอยคนคนคนขยับเขาตลอดเวลาค่ะ ความที่เป็นเบคอนอ่ะเขาก็จะเละเขาก็จะแตกด้วยความที่บางๆอ่ะเนาะชิ้นบางๆเงี้ยค่ะ ใครที่ใจร้อนนะคะขี้เกียจรอให้เขาแบบเหลืองเร็วเองรีดน้ำมันออกมาเองนะ การจะใช้เนี่ยค่ะ น้ำมันหมูใครมีน้ำมันหมูใช้น้ำมันปกติเนี่ยค่ะ เป็นการเร่งให้น้ำมันน่ะออกเร็วขึ้นนะคะ ใครมีเป็นกระทะเทฟลอนนะ ใช้เป็นกระทะเทฟลอน ความติดกระทะเขาจะไม่มี แต่ว่าการว่าใช้กระทะบ้านๆเนี่ยเราก็ให้ติดกระทะหน่อยๆอ่ะพอเวลาผัดมันจะมีผลต่อความหอมในขั้นตอนต่อไป นี่เลยค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ ว่ามันจะส่งผลอย่างไรค่ะ ห้ามกดข้ามนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไฟต้องกลางๆนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาตักขึ้นนะ มันก็จะเหลืองกรอบอีกนะคะ เนี่ย น้ำมันก็ออกค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ไง ความเป็นเบคอนนี่ไหมดูน้ำมันสักก่อน โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ การก็จะตัก ในส่วนของเบคอนขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เบคอนที่ทอดนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะการบอกเลย พอตอนสำเร็จแบบนี้อยากจะให้เขาชิ้นใหญ่อะตอนแรกอะหั่นให้ชิ้นใหญ่ไว้ก่อนนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ เอากระเทียมนะคะ ลงไปเจียวค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ กระเทียมนี้มากน้อยตามความชอบนะ การใส่ไปประมาณ 2 ช้อน เป็นกระเทียมไทยค่ะ 2 ช้อนโขลกหยาบๆแบบนี้นะ ใครมีเป็นกระเทียมเจียวอะค่ะ ที่เจียวใส่ตู้เย็นไว้ โอ้โห เด็ดมากเลยค่ะ อันนั้นน่ะเอาไว้กินคู่กับข้าวอบเบคอนน่ะได้ดีมากๆเลยนะคะ วิธีการเจียวกระเทียมนะคะ ให้เก็บได้นานกรอบได้นานเป็นเดือนนะ การทำคลิปเต็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจย้อนชมได้ค่ะ กระเทียมนะคะ เหลืองสวยประมาณนี้ก็จะตักแบ่งส่วนหนึ่งขึ้นไว้นะคะ อันนี้การจะเอาไว้แบบโรยหน้านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดข้าวกันนะคะ โดยการจะใส่ขิงค่ะ ขิงฝานนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็อันนี้รากผักชีนะคะ ผัดทุกอย่างค่ะ ให้หอม ไฟกลางไปทางอ่อนค่ะ นี่นะคะ ทุกอย่างส่งกลิ่นหอมโชยนะคะ การก็จะเอา ข้าวค่ะ ที่การซาวไว้นะ ใส่ลงไป นี่แหละค่ะ การบอกเลยค่ะว่าก้นกระทะไม่ไหม้ดำๆแบบเนี้ยไม่ มันไม่ได้ไหม้นะ เหลืองๆแบบเนี้ยไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เนี่ยจะส่งผลต่อความหอม หอมข้าวอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลยเอาข้าวลงมาผัดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ น้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อไปน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ ไม่ต้องพูน พริกไทยป่นค่ะ ตามความชอบค่ะ การจะใส่ไปสักประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ทำการผัดค่ะ หอม หอมขิง เนี่ยค่ะ ผัดข้าวไปเลยค่ะ กลิ่นดีมากเลยค่ะ หอม จะมองเห็นเม็ดข้าวไหมเนี่ย ให้เม็ดข้าวออกแบบใสๆนะคะ ผัดให้เม็ดข้าวใสๆอะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เบคอนค่ะ แบ่งส่วนนะคะ เบคอนใส่ลงไปแบบนี้ ผัดต่อค่ะ เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ ผัดให้ข้าวแห้งค่ะ ทุกอย่างเข้ากันนะคะหอมฉุยมากเลยค่ะ พอแล้วค่ะ ทีนี้ก็เตรียมหม้อข้าวมาค่ะ ตักข้าวใส่หม้อเลยค่ะ ที่เราจะเอาไปหุงนะคะ หอมขิงหอม โอ้ยหอมอ่ะ บอกเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ กินเสร็จแล้วต้องไปวิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามเกลี่ยข้าวนะคะ ให้เขาเสมอๆกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการใส่น้ำนะ ใส่น้ำก็ปกติเลยค่ะ เหมือนที่เราหุงข้าวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แบบโบราณเลยอ่ะ ก็1ข้อนิ้วอะค่ะ นี่เลย แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับความแข็งความนิ่มของข้าวอีกนะ นี่แหละค่ะ ก็ประมาณ1ข้อนิ้วอะเนาะเราทำกันแบบง่ายๆอะคือการอยากจะให้ทุกคนทำตามกันได้อะนะ เนี่ยของการข้าวการนะไม่ค่อยแข็งมาก การจะให้พอแบบปริ่มๆเนี้ยก็คือการจะใช้คือประมาณ1ข้อนิ้วอะการจะสื่อยังไงดีอะ เอาแบบที่เราหุงข้าวปกติอะค่ะเนี่ยประมาณนี้ค่ะไปค่ะ เดี๋ยวกันจะเอาข้าวไปหุงตามปกติเลยค่ะ ก็ประมาณเท่าไหร่นะข้าวปกติที่สุกกันก็ประมาณ20นาทีเนาะรวมแบบว่าดีโป๊ะขึ้นมาแล้วก็ <laughs> รอสักประมาณ5นาทีอ่ะแล้วค่อยไปเปิดให้เขาแบบระอุนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราการจะเอาข้าวนะคะ ไปหุงกันค่ะ แล้วก็กดหุงปกติค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวการจะบอกวิธีอีกนิดนึงอะค่ะ เวลาจังหวะที่ว่าใส่น้ำลงไปในข้าวอะค่ะ ให้คนก่อนสักหนึ่งรอบนะคะ คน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 นะคะเพื่อกันข้าวเขาเรียกว่าอะไรข้าวไหม้ก้น การลืมบอกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ระหว่างที่ข้าวดีดโป๊ะขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะมาเปิดดูก่อนค่ะ ว้าว นี่เลยหน้าตานะคะ ถ้าอยากจะให้ข้าวระอุนะคะทำการคนค่ะ นี่โอ้โหสวยมากเลยค่ะ ข้าวสวยมากเลย นี่เม็ดใครเม็ดมันเลยนะคะ นี่อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับข้าวมันไก่อะเนาะ นี่ค่ะ ยงแม่การบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการหย่งข้าวใช้ส้อมนี่แหละค่ะ ซุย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 ข้าวนะคะ อ้าวค่ะ แล้วการก็จะปิดอบต่อไว้สักประมาณ5นาทีนะคะ ให้ข้าวเขาระอุเต็มที่นะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ข้าวอบเบคอนนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมขิง หอมรากผักชี หอมเครื่องอะค่ะ เสิร์ฟพร้อมท็อปปิ้งแบบนี้นะคะ นี่เลย กระเทียมกรอบๆเบคอนกรอบๆเราเอามาโมะเมะ เป็นท็อปปิ้งได้เลยค่ะ โรยต้นหอมซอยนะคะ กินคู่กับผักสดๆนะคะรสมากเลยค่ะ ใครมีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดตัดเลี่ยนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ใครไม่มีน้ำปลาพริก โอ้โห เลิศที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ทำออกมาแล้วนะคะ เขาจะไม่มัน เขาจะไม่เลี่ยนเลยค่ะ อิ่มอร่อยจบครบในหม้อเดียวค่ะ นี่นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ